อยากรู้ว่าตอนที่เขาดูฉากนี้กันอะ เขามีท่าทียังไงกันบ้างอะ
หวานไปอีก โอ้สายตา
เมื่อกี้เรียกว่าอะไรนะ
คือ ดูเหมือน
พูดได้รอบเดียวค่ะ
อันหนึ่งเขาเป็นเด็กอะแต่วิธีคิดเขาคำพูดเขาเนี่ยเขา
พูดหลายๆรอบก็ไม่พิเศษสิ
มีแต่คำพูดที่ support ให้กำลังใจ
หนึ่งรักอาไหม
โอ้โห
นิดนึงอะ
หนึ่ง
หนึ่งรักอาไหม
รักไหม รักไหม
รักค่ะ
เขารักอันหนึ่งจะแย่แล้ว
เหมือนโดนถามเองไงไม่รู้อะ
ดูไม่ออกหรอ
วันนี้วันเกิดอานะ ไหนของขวัญ
หลับตาสิ
อืม ว้าว เจ้าของขวัญ
เขานี่ไง ของขวัญ
ดูสายตาสแกนแบบว่า โอ้ โอ้โห ปล่อยให้ของขวัญแกะซะนี่ ทำไมอันหนึ่งสวยจังอะ คืออันหนึ่งสวยมาก
ของขวัญของอา ก็ต้องตามใจอาสิคะ
โอ้ มีหลับตาไปอีก จะละมุนไปถึงไหน โอ้
เป็นอะไร ชอบเหรอ
คือภาพสวยมากอะ เสียงชัดด้วย
ชอบก็บอกว่าชอบสิคะ
หนึ่ง เขาอยาก
อยากอะไรคะ
อยากให้อาหนึ่งกะ
อืม มันไม่ใช่ครั้งแรกเนาะ นี่มันที่เห็นนี่มันเป็นครั้งที่สามแล้ว มันแสดงเปิดเผยความรู้สึกกันมากขึ้นแล้วว่า
อย่ากั้นเสียงสิ ถ้ารู้สึก ก็ปล่อยออกมาสิคะ
อ๋อ
อาหนึ่ง
อย่างนั้นแหละ เก่งจัง
อือฮึ support กันดีเหลือเกิน เก่งจัง ก็จบ อี พี นี้ไปแล้ว แบบดูแล้วร้อนอะ ไม่ได้เปิดแอร์เปิดพัดลมอะไรเลยอะ <laughs> ยิ่งร้อนเข้าไปอีก เป็นฉากที่ฮอตมาก เราจะเห็นแบบจาก อี พี เนี้ย เราจะเห็นถึงการเปิดเผยความรู้สึก เอ่อ ทางใจเนี่ยเขาเปิดเผยกันอยู่แล้วว่าเขารักกันมากนะคะ แต่ว่าทางกายเนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรกนะ มันเป็นครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง แล้วนี่เป็นครั้งที่สามที่เราเห็นกันแบบ อืม เพราะฉะนั้นการเปิดเผยความรู้สึกทางด้านร่างกายเขาเนี่ย มันก็จะมีพัฒนาการที่มากขึ้นไป ใครมีความต้องการอะไรแบบไหน อะไรแบบประมาณอย่างเงี้ย อืม ก็ ก็ ก็ฮอตดีอะ <laughs>